ครับ สวัสดีครับ ผมภาคย์ จริยานุกูลพันธ์นะครับ หน่วยงานตรวจสอบภายในทำการรายงาน Weekly Report ครั้งที่ ยี่สิบหก ระหว่างวันที่ สามสิบ มิถุนายน ถึงวันที่ สี่ กรกฎาคมนะครับ ในสัปดาห์นี้นะครับ มีประเด็นที่เสร็จสิ้นนะครับ ระหว่างสัปดาห์เนี่ยถึง สิบ หัวข้อด้วยกัน หัวข้อแรกครับ เป็นการ ตรวจสอบการจ่าย Incentive นะครับ เมื่อวันพฤหัสนะครับ หัวข้อที่สองนะครับ เป็นการจ่ายค่าคอม คิดค่าคอม และก็ตรวจค่าคอมหน่วยงานมาดามโอลี่นะครับ แล้วก็วีแคร์นะครับ ประจำเดือนมิถุนายนนะครับ หัวข้อที่สามคือการประชุมปรึกษาเรื่องทีมมาดามโอลี่ต่างจังหวัดในทีมพี่โอ๊ตนะครับ แล้วก็หัวข้อที่สี่คือการตรวจสอบสินค้าคงเหลือนะครับ ในส่วนในส่วนของออฟฟิศซึ่งเดี๋ยวจะมีการสรุปให้ดูนะครับ เป็นตารางนะครับ งานที่ห้าครับเป็นงานตรวจสอบเงินเข้าบัญชีนะครับของพนักงานประจำเดือนมิถุนายนนะครับ หัวข้อที่เจ็ดนะครับเป็นการตรวจสอบตำแหน่งนะครับ Marketing คิว สาม ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็ สามหัวข้อที่เก้านะครับ หัวข้อที่แปดเป็นการตรวจสอบ แผนการเก็บสินค้าคืนนะครับ ของหน่วยงานมาดามโอลี่ตามตามตำหนักต่างจังหวัดนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับเป็นการตรวจสอบและอัด YouTube ค่าใช้จ่ายนะครับประจำเดือนมิถุนายนนะครับ ก็จะมีทั้งสิ้น ประมาณ นี้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ทีนี้เรามาดูงานที่ค้างอยู่ก็คืองานตรวจสอบเงินโอนค่าสินค้านะครับของมาดามโอลี่นะครับ แล้วก็ หัวข้อการตรวจสอบค่าคอมมิชชั่นนะครับของหน่วยงาน Marketing นะครับ ทีนี้เรามาดูสต็อก ในออฟฟิศเรานะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ใน สัปดาห์นี้ก็จะเป็นวันที่หนึ่ง วันที่สามสิบวันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สามวันที่สี่ยังไม่สรุปนะครับ น่าจะสรุปตอนเย็นแต่ว่าอัปเดตช่วงเมื่อกี้กับน้องโยนะครับ น่าจะอยู่ที่วันนี้อยู่ที่ยอดขายอยู่ประมาณแปดพันสี่ร้อยบาทนะครับ เรามาดู วันที่หนึ่งก่อนวันที่หนึ่งขาย สี่พันสองร้อย นะครับ วันที่สองขายได้ ห้าพันสองร้อย นะครับ และวัน ที่สามคือเมื่อวานขายได้ เจ็ดพันหกร้อย นะครับ สินค้าเมื่อวาน นะครับออกไปยี่สิบสามชิ้นนะครับ วัน ที่สองออกไปสิบเจ็ดชิ้น และวันที่หนึ่งออกไปสิบสี่ชิ้นด้วยกันนะครับ เรามาดูสินค้าคงเหลือเลยนะครับ ณ ปัจจุบันมีอะไรยังไงบ้างนะครับ ลิปปาล์มเหลือแปดร้อยห้าสิบห้านะครับ แป้งเหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด ครับ บอดี้โลชั่นเหลือ เก้าร้อยเก้าสิบ ครับ แล้วก็ เจลนะครับ shower gel เหลือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ แล้วก็ tester เหลือ หกพันสามสิบสอง นะครับ นี่ในส่วนนี้ในส่วนของสต็อกของตัว ออฟฟิศส่วนสต็อกของตัว ทีมมาดามโมลี่ต่างจังหวัดเนี่ยฮะผมกะว่าน่าจะให้ทาง เซลล์ทั้งสามคนนะครับ ได้เดินทางไปเก็บซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องแจ้งไปก่อนว่าผมได้ส่งเรื่องนะครับเข้าไปในตัวในส่วนของตารางนะครับแผนการทำงานในการเก็บของต่างจังหวัดรวมถึงอาจจะเพิ่มเติมในส่วนของการเพิ่มช่องทางการจัดจำหน่ายในส่วนของตัวมาดามโมลี่ว่าจริงๆแล้วตามตามตามตำหนักเนี่ยอาจจะเป็นช่องทางที่ยังไม่ success นะครับ เพราะว่าน้องๆเขาก็แนะนำเสนอมาว่าน่าจะเป็นในเรื่องของตัวร้านเสริมสวยสปาอะไรยังไงผมก็เลยว่านั้นลองทำดูก็ได้นะครับเนื่องจากว่าค่าใช้จ่ายเนี่ย ได้ออกไปยังไงเราก็ต้องจ่ายอยู่แล้วแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ให้พี่ก๊อฟเป็น คนตัดสินอีกทีหนึ่งนะครับว่ายังไงแต่ผมมองว่าน่าน่าสนใจครับเพราะว่าการทำตลาดในส่วนของตัวนี้นะฮะน่าจะควบคู่ไปกับการทำตลาดในส่วนของสเต็มเซลล์ด้วยนะครับ นี่ก็คือในส่วนของตัว Weekly Report หน่วยงาน Audit นะครับประจำครั้งที่ ยี่สิบหก ระหว่างวันที่ สามสิบ ถึง สี่ กรกฎาคมครับผมขอบคุณมากครับ